เอาละครับมาโอ้ยพลิกกระจายเลยวันนี้นะเอาชื่ออะไรในน้องเอา
แคมมารูน ศิษย์ลมหนาว
ฮะ
แคมมารูน ศิษย์ลมหนาว
แคมมารูนศิษย์ลมหนาว ทำไมถึงชื่อแคมมารูนหรือว่าเราอยู่ประเทศแคมมารูนมาก่อน
อยู่ประเทศไทยครับ
อยู่ประเทศไทยเอาแล้วมันชื่อแคมมารูนยังไงหรือว่าไปไปชอบอนักบอลเขา
ตอนเด็กดำครับ
ตอนเด็กดำเหรอตอนนี้ดำไหม
ก็นิดหน่อยครับ
<laughs> ได้ชื่อแคมมารูนเลยนะหัวหน้าค่ายตั้งให้เป็นไงบ้างวันนี้มันมันบีบหัวใจยังไงเอา
ครับ
ฮะ บอกหน่อยบอกหน่อยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอืดไปหน่อย แรกๆมันอืดเหรอ แล้วมันไม่อืดช่วงไหน ยกไหน
ยกสุดท้าย
<laughs> ไม่ใช่ แล้ว เหรอเดี๋ยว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 ลูกพี่บอกว่ามียา แล้วแคมมารูนสี่ยกนี่ตกเป็นรองเขาประมาณเจ็ดแปดช่วงตัว
ครับ
เราฮึดยังไงเอาถึงชนะเขาเนี่ย
เลี้ยงบอกให้เดินเตะครับ
เดินเตะตอนนั้นเนี่ยอาชีพมายัง
มา
พี่เลี้ยงบอกหัวหน้าบอกว่าไง
ครับ สามหมื่นครับ
สามหมื่นใจชื้นขึ้นมานะ <laughs> โอ้โหยกห้าเตะข้างเดียวเลยนะรู้เปล่า
ครับ
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
ก็มั่นใจครับ
มั่นใจแล้วเราทำไมไม่พอ
ครับ
หรือว่าหรือว่ามันยังไม่พอ
เพิ่งหันไปดูพี่เลี้ยง
ฮะ
เพิ่งหันไปดูพี่เลี้ยง
หันพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงบอกพอถึงพอ
ครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้หันดูพี่เลี้ยงนี่ เตะจนระฆังดัง
ครับ
ใช่ไหมแคมมารูน
ครับ
โอ้ยยกห้าได้แบบพระเอกเลยอ่ะใช่ไหมชนะกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย ชนะชนะมากี่ครั้งแล้วฮะสามครั้งติดแล้วเหรอ
สามไปหลัง
ตั้งเป้าไงอ่ะชกมวย
ครับ
ตั้งเป้ายังไงเป้าหมายอ่ะอยู่ที่ไหน
ช่องเจ็ดครับ
ฮะ
ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดเคยไปชกยัง
เคยไปครั้งเดียว
ครั้งหนึ่งเป็นไงบ้าง
แพ้
แพ้เหรอ
ไปแทนครับไปแทน
อ๋อไปแทนแพ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีวันของเรา
ครับ
นะเอามีโอกาสอยากไปช่องช่องเจ็ด
ครับ
มาบอกบอกเฮียชุนหน่อยเอาบอกหน่อย บอกบอกเออฝากฝากป๋าด้วย
ฝากด้วยนะครับ ครับ
ฝากพี่เดียด้วย
ครับ
นะจากช่องช่องเจ็ดชกออกตู้นะเอาละครับเอาแคมารูนอายุเท่าไหร่นะอายุ
ครับ สิบแปด
จังหวัดไหน
ระยองครับ
ระยองเหรออ่าบอกพี่น้องชาวระยองหน่อยเอา
ขอบคุณมากครับวันเต็มที่แล้วครับ
โอ้ยแคมารูนเอาลูกพี่
ครับ
วันนี้วางเกมวางแผนน้องไงครับ
ก็ คือเราเราไม่ไม่หนีไม่ถอยแต่
อ่าอ่าครับ
เด็กด้วยความอาจจะอืดเขาอืด
โอ้เขาอืดไป
ต้นอืดไปหน่อยครับแต่ถามว่าซ้อมดีไหมไฟนี้ซ้อมดีครับซ้อมดีครับ
ครับ ซ้อมดีแล้วแล้วสี่ยกแรกเนี่ยทำไมมันราคาไปถึงเจ็ดแปดหนึ่ง
คือมวยเข้ามวยเดินนะครับเขาเขาเดินมาเราเราไปถอยราคามันก็ไหล
อ๋อมวยเดิน ครับ ถอยแล้วยก